ถ้าผมไม่มีชุดนักเรียนและมาโรงเรียนได้ไหมครับ
ถ้าหนูไม่มีชุดนักเรียน หนูจะไปเรียนได้ไหม
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ พบลูกสาวในป่าใหญ่ ใจรักตั้งแต่เด็กๆ ฮ่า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  ใจรักตั้งแต่เด็กๆเลยนะเราเนี่ยนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ชาย
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้ชายไหนเต้นให้พี่ดูหน่อยดิ ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายอะไรชื่อเด็กหญิงดวงดาวเนี่ย
ไหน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 ขอดูหน่อย
เด็กหญิงดวงดาว
คุณ เคยรู้บ้างไหม ภายใต้เสียงหัวเราะที่สนุกสนานของผู้ใหญ่ อาจทิ่มแทงความรู้สึกของเด็กๆ
เฮ้ยวันนี้มีเรียนพละอีกแล้วเหรอ มันใส่ชุดพละทุกวัน มันใส่มีชุดเดียว ครูไม่ว่ามั้งไงวะ
คุณ เคยรู้บ้างไหม ว่าเด็กที่ขาดแคลนเหล่านี้ ไม่มีสิทธิ์เลือก และนี่ คือเสียงของพวกเขา
พี่สาวให้เสื้อมาใส่ แม่บอกว่าให้ใส่ไปก่อนแม่ไม่มีตังค์
หนูอยากให้น้องใส่ชุดนักเรียน อยากให้น้องไปโรงเรียนแต่หนูก็อยากไป
ผมมีชุดพละแค่ตัวเดียว ที่ใหม่ๆผมก็เลยใส่ครับ
เพื่อนๆใส่ชุดนักเรียนครับแต่ผมใช้ชุดลูกเสือครับ
กลัวไม่เหมือนเพื่อนๆครับอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ ผมใส่เสื้อข้างในผมกลัวชุดนักเรียนเก่าครับ อายครับ ก็อายค่ะ เพื่อนล้อค่ะ
เชิญคุณร่วมเปลี่ยนเสียงหัวเราะให้เป็นความสุข เปลี่ยนจากคำถามเป็นการให้ ชุดนักเรียนน้อมจิตเสนอตัวเป็นสื่อกลางในการร่วมระดมทุนเพื่อนำเสื้อผ้านักเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนที่จำเป็น ส่งต่อยังเด็กๆและโรงเรียนที่ขาดแคลนในโครงการ ชุดใหม่เพื่อนใหม่ปั่นน้ำใจกับน้อมจิต มาร่วมกันบริจาคและเสนอชื่อโรงเรียนที่ขาดแคลนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท น้อมจิตวีกิฟต์ ดอท โอ อาร์ จี และ ดับเบิลยู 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 ดอท น้อมจิตวีกิฟต์ ดอท คอม ความหวังเล็กๆของเด็กที่ขาดแคลน เขาอยากพูดบ้าง คุณ ได้ยินเสียงของเด็กๆไหม